สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ย จะพาทุกคนมาดูหมาไทยพันธุ์แท้ ดูตัวเขาตัวใหญ่มาก มีถุงเท้าแล้วก็ดูหลังเขาอาน หลังเขาจะเป็นลักษณะแผง นี่คือหมาไทยพันธุ์แท้ ดูหางเลย ถุงเท้า ถุงเท้าสวัสดีครับ มานี่มา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ไอ้นี่เจ้าคิ้วขาว ดูหลังขอลองดูหลังหน่อยลูก นี่หลังเนี่ย นี่คือหมาไทยพันธุ์แท้ ตัวใหญ่ ไม่โกรธน้อง ไม่โกรธน้อง ไม่ว่าน้อง ไม่ว่าน้อง น้องมาเล่นด้วย น้องมาเล่นด้วยลูก ดูดิ ดูมือ ดูมือเขามีถุงเท้า มีถุงเท้า ขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ตัวจะใหญ่ ตรงคอมีดอกด้วย ดูหลังเขา คือสมบูรณ์เลยครับ หมาไทยพันธุ์แท้เลย ขอให้ดูรีวิวใกล้ๆหน่อยถุงเท้า ไปละ อีกตัวหนึ่งโน่น เหมือนกัน ให้ดูคิ้วขาว คิ้วขาว คิ้วขาว คิ้วขาวสาวสวยแล้วคิ้วขาว สาวสวยดูคิ้วเขา นี่เขามีคิ้ว เขามีคิ้วด้วย รัก รักหมด รักหมด รักหมด
โอ้แต่อยากได้ผมอยากได้ตัวนี่แหละ
นี่มาเพิ่มอีกตัว
เห็นมันวิ่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าอยากได้อย่างเงี้ย
แต่เขาหึงนะ
ฮะ
ไม่ให้ตัวนั้นเข้าใกล้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
เขาหึงเลยอ่ะ
ก็ได้ห่วงกันแบบนี้แหละไอ้หมาขี้จ๋า
<laughs> โอเค รีวิวจบแล้ว ถุงเท้าจะอี เออ จะกลับแล้วนะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะถุงเท้านะ จะกลับแล้วนะ โอเคไหม เดี๋ยววันหน้ามาเช่าใหม่ มาหาถุงเท้าใหม่ เดี๋ยวเอาไก่มาให้ โอเค โอเค เดี๋ยวไก่มาให้ ตัวนี้หูตั้งนะ หูตั้ง หลัง ลักษณะสมบูรณ์แบบ ตัวใหญ่ได้ที่ มาจับหน่อย
อ๋อตัวผู้ทั้งคู่เออเดี๋ยวอย่างเงี้ยน่าเอาไปเลี้ยงดำแบบอันนี้โดยตรงเลย
ตัวผู้ คอเป็นป่านเหมือนกันเลยนะ ตรงคออ่ะ
เออ
เนี่ย เป็นป่านขาว
โอ้นี่ซัดมาตั้งแต่บนรถตั้งแต่นี้กันเลยเหรอ
<laughs>
หาซื้อเหรอ
หาซื้อ